ไม่เห็น
อ่าอ่าเดี๋ยว
มาแล้วครบแล้ว
อ่าปรบมือหน่อยครับผู้ใจบุญครั
ครบแล้วค่ะ
บ โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดี
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะนะขึ้นมาทำตาหยีเลยเห็นนะแดดแรงเหรอฮะ ไม่ชิน
คือ
ไม่ชินไม่ชินไม่ชิน
คือน้องน้องบอกว่ารู้สึกแสบตาแต่ตอนนี้พี่สองคนตาบอดแล้ว ยืนมาตั้งนานแล้ว
นิดหนึ่งครับพี่แอนครับอ่ะพี่ตุ๋ยครับว่าไงครับ
อ่ะพี่
ขออีกตัวหนึ่งเด็กๆเอาไปตัวหนึ่ง
และที่สำคัญ
จัดมา
น้องโกดบอกว่า
ทีมงานครับทีมงานจุกกู้จุกกู้ จิกกี้อ่าไม่ฟังเรา <laughs> สบายใจ
น้องน้องโค้ดบอกเดี๋ยวน้องโค้ดเซ็นให้ด้วย
ครับ อ่ะครับผมเอาไปอีกตัวหนึ่งเอาเชิญขอเสียงปรบมือ
อ่า หรือจะมากกว่านี้ก็ได้นะ
น้องน้องเขามามาที่หลังไงแล้วเขาถามเฮ้ยพี่ตกลงอะไรพี่อะไรสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคืออะไรอ่ะเดินงงนะกูนะ
เออ เดี๋ยวงง
เดินงงหน่อยๆเดินงงหน่อยๆนี่อ่ะมาสัมภาษณ์ความรู้จักกันหน่อยครับพี่แอนครับ
จ้า
พี่ครับตรงกลางเลยครับ
เชิญครับ
ค่ะ
อ่าเชิญตรงกลางครับ
เชิญค่ะ
อ่าตรงกลาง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 หน่อยครับผมโอ้โห
อ่ะน้อง
คุณมอสซุมครับตรงกลางเลยครับผม
เขินครับ อ่ะชื่อคุณอะไรบ้างครับ คุณน้ำคุณ
ค่ะ
คุณพีท
พ่อค่ะ
คุณป้อ
อ๋อ
อ่า
อ่า
คุณแอนเขาทำไมไปทำอะไรแถวนั้นเหรอฮะ
นะ
อ๋อนี่คือพี่แอนเหรอ อ๋อ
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 ไม่รู้เหรอฮะ ไม่รู้เหรอฮะเนี่ยเหรอฮะ
นางนางโรคจิตคนนั้นเอง
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงอ่ะ คนนี้นะฮะอ่ะวันนี้สามคนที่ใจบุญมากเลยนะครับมาร่วมกับน้องกู๊ดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเซ็นลายเซ็นให้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยอ่านี่ฮะเดี๋ยวให้ทั้งคู่ถือเสื้อได้เลยครับมาสามคนถือเสื้อหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ่า ส่งมอบส่งมอบ
อ่า
ส่งไม้ส่งมอบ
ถือเสื้อนิดนึงนะครับเอานะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเซ็นกันข้างล่างเลยแล้วกันนะฮะคนละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับและวันนี้นะฮะเป็นเสื้อสวยๆนะฮะสกรีนณเดชน์ยาย่าครับนะครับอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปพร้อมกันเลยกับน้องกู๊ด
ค่ะ ค่ะ
เค พี เอ็น นะฮะมองกล้องนะฮะใจบุญมาก หนึ่งสองสามดาราเดลี่น้ำใจไม่มีวันหมด ก้าวสู่ปีที่เก้าแล้วขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องน้องทวงลายเซ็น
นี่น้องกู๊ดอัปเดตผลงานหน่อยสิ
ค่ะ
ครับก็
เป็นยังไงบ้างตอนนี้มีงานอะไรบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้มีผลงานเพลงครับมีทั้งหมดสองซิงเกิลครับมีเพลงบทพิสูจน์รักแท้ครับแล้วก็เพลงนิยายเรื่องนี้ไม่มีนางเอกครับ
ครับ โอ้โห ดูชีวิตรันทดมากเลยอ่ะ
เศร้าเนาะ
เออเป็นเพลงช้าทั้งคู่
เป็นเพลงช้าทั้งคู่ครับเพลงแรกนี่ก็จะเป็นคนที่ตามหาความรักมาตั้งนานส่วนเพลงที่สองเป็นบทบทสรุปว่าสุดท้ายแล้วคนอย่างบูธก็ไม่มีนางเอกจริง
ครับ
โอ้
โอ้
ๆซึ่งค่อนข้างตรงกับชีวิตจริงพอสมควรครับ
ย นี่ไงปอนปากหวานเลยทีเดียวสองซิงเกิลปล่อยมาแล้ว
ครับผมแล้วก็ ครับ
เห็นบอกเป็นพระเอกด้วยเนี่ย
ใช่ตอนนี้มีผลงานละครครับตอนนี้กำลังถ่าย่ทำเรื่องบ่วงมารครับทางช่อง True เท็น
ใช ใช่
ครับก็
เป็นวิศวกรหนุ่ม
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ใช่เป็นวิศวกรคงครับ
อ๋อ
นี่ก็อยากจะฝากทุกคนครับช่วยติดตามด้วยครับเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกที่กู๊ดลงลงแสดงลงทำการแสดงเป็นพระเอกอย่างเต็มตัวนะครับก็อยาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้ทั้งกู๊ดเนสไบร์ทปอแล้วก็มีพี่เต๋าพี่นิกกี้
มี
พี่ปิ่นเกตมณี
มี มีป้าอีกคนนึงป้าป้าอีกคนนึง
ป้าตอของเรานี่ครับผม คุณพี่ตอพี่ตอครับแสดงเล่นเป็นอาของกู๊ดเองครับ
ไปเล่นมาด้วย อ๋อ นะฮะ
ซึ่งพี่เขามาทุกครั้งก็ในกองก็จะสนุกสนานมาก
อ่ะ on air ที่ช่องไหนฮะ
ๆช่อง True เท็น ที วี ครับผมใช่ครับ
True เท็น
ดูกัน
น่า
ประมาณสักเมื่อไหร่จะได้ดู
ได้
น่าจะปีหน้าน่าจะได้
ครับ
อ่า
ดูกันครับ
ไม่นานนะปีหน้าก็เดือนหน้าก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วประมาณนั้น
ใช่
ถูกต้อง
เพราะปีหน้ามันมันนานนานนะ
เป็น เป็นละครแบบว่าเบิกฤกษ์เลยนะของทาง True Ten นะ
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องแรกเลยต้องติดตามนะจ๊ะ
ใช่ซึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นรับเชิญครับละครเรื่องรักสุขดีทางช่องสาม
ค่ะ นี่
เอานี่เล่นด้วยเหรอเล่นด้วยเหรอ
ก็อยากจะฝาก เล่นด้วยครับผมแต่ว่าน่าจะเห็นกันประมาณปลายเดือนธันวาเดือนนี้แหละ
โอ้
อ่า
น่าจะได้ชมกันครับ
ติดตามกันได้นะจ๊ะ
ครับ
นะฮะอ่ะน่ารักเหมือนเคยครับมาทีไรก็สร้างเสียงหัวเราะสร้างความสดใสและมีเพลงเพราะมอบให้ตลอดนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับน้องกุ๊ดเคพีเอ็นครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากครับโอ้โห
เออ
เขาเขา
เป็นไงล่ะ
ต้องเป็นอย่างนี้ถึงเป็นพระเอกได้ใช่ไหม
ออร่าพระเอก
เออ
ใช่ไหมทำไมอ่ะ
อยากเป็นพระเอกครับบ้าง
คุณ ไซส์คุณคูณสองกับน้องโบ๊ทเลยนะเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอ
เออแต่ว่ามีอีกสองคนนะ
อ่ะนะครับก็
อีกสองคน
เดี๋ยวเราก็จะมีศิลปินนะฮะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะฮะไป
ค่ะ
ขายเสื้อนะฮะเป็นเสื้อครบรอบเก้าปีดาราเดลี่เก้าสู่ปีที่เก้าน้ำใจไม่หมดนะฮะคู่จิ้นหลากหลายคู่จริงนะฮะใครสนใจเสื้อตัวไหนตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรายได้เราจะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากครับ
ค่ะไปไหนเสื้อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะทางมูลที่อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะจะนำเงินส่วนนี้แหละไปช่วยเหลือในจุดต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะก็มาร่วมทำบุญกันนะจ๊ะแต่ว่ายังมีศิลปินอีกสองท่านที่ใจบุญ
ครับ อ่า
อ่ารอเราอยู่แล้ว
เช็คเสียงหน่อยเช็คเสียงหน่อยอ่านะฮะฮัลโหล
อ่า ยังยังขึ้นมา
หลับหรือยังง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงนะ
ขอเสียงไบรท์เนสหน่อย
เบาเบาไปนะ
ยังเบาอยู่เราต้องส่งนะ
เบาไปนะ
เราต้องไม่
อ่า
ขอเสียงไบรท์เนสหน่อยโอ้โหมาแล้วเริ่มตื่นไง
เริ่มตื่นเริ่มตื่น
หมากับเที่ยงหมากับเที่ยงน้องจากช่วงเปาวลีอ่ะดูเปาวลีเสร็จเอาก็มีนอนนอนหลับตื่นตื่นบ้างอะไรบ้างฮะแล้วสะดุ้งมาปั๊บเออไบรท์เนสมาแล้วนี่นะตื่นปั๊บกดไฟไฟแกล็บนี่นี่อาชูป้ายไฟหน่อย
โอ้ยมาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้สวยมากเลยหัวใจ บี เอ็น Brightness นี่นะฮะ
ค่ะ ใช่ อุ้ยทุกคนแบบพร้อมเพรียงฟอนต์ตัวเดียวกันเลยนะเนี่ยโอ้โห
ไบรท์เนสถ้าพี่เป็นแกสองคนนั้นพี่ตกลงไปตั้งนานแล้วคนเขาเชียร์กันขนาดนี้จริงพี่พ่อขวาแล้วเอออ่ะโอ้ย
เขาบอกพร้อมแล้ว